สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู GPX DRONE นะครับ เป็นตัว สอง วาล์วครับ สีเทา คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ ยางสวยชุดสีสวยครับ รถมีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆ เบาะเบาะเดิมนะครับ ชุดสีมีรอยตำแหน่งตรงนี้นะครับ อาจจะขูดขอบฟุตบาทมานะครับ ตำแหน่งเดียวนะครับ นี้เบาะเบาะเดิมนะครับ ตรงนี้มีรอยตามการใช้งานนะครับ อันนี้มีรอยลอกนะครับ กุญแจรีโมทสองดอกนะครับ ไมล์ห้าพัน ห้าร้อยหกสิบแปดกิโลนะครับ มีรอยตามการใช้งานสีลอกสีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆครับ โดยรวมถือว่าค่อนข้างสวยครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะครับ ใครหาใช้งานอยู่ก็โอเคครับ ตอบโจทย์ ครับ ขอบคุณครับ